ชุมชนคุณธรรมวัดทางหลวง ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเขน อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยมีวัดทางหลวงเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมคลองบางเขน สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย เดิมชื่อว่าวัดใหม่ ต่อมาได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดทางหลวง โดยนำชื่อมาจากถนนทางหลวงแผ่นดินสายกรุงเทพนนทบุรี ซึ่งเป็นถนนทางหลวงสายแรกของจังหวัดนนทบุรี และด้วยความเป็นชุมชนเก่าแก่ที่สืบทอดวิถีชีวิตและศิลปะวัฒนธรรมมาแต่อดีต จึงยังคงหลงเหลือร่องรอยทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวชุมชนริมคลองบางเขน ชุมชนคุณธรรมวัดทางหลวงได้ดำเนินการขับเคลื่อนและพัฒนาชุมชนคุณธรรม ตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยหลักพลังบวร โดยมีบ้าน วัด โรงเรียน และเครือข่ายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน และร่วมพัฒนาโครงการกิจกรรม ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ ทั้งในด้านศาสนา คุณธรรมจริยธรรม ประเพณีวัฒนธรรม การประกอบอาชีพ อีกทั้งยังมีเครือข่ายเยาวชนต้นกล้าที่เป็นคนรุ่นใหม่ เข้ามาร่วมศึกษาและพัฒนาชุมชน ให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบัน
นะสำหรับนะ นะโครงการพลังบวรนั่นนะได้อาศัยนะ นะวัดทางหลวงนี่แหละเป็นหลักเป็นสำคัญนะนะ โดยมีนะเด็กๆนะจิตอาสานะมาช่วยงานทางวัดกัน โดย เด็กๆจิตอาสาทั้งหลายเหล่านั้นนะก็ก็ก่อกำเนิดมาจากนะ นะศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะ นะซึ่งอยู่ในในหน่วยงานของนะกรมการศาสนานะกระทรวงวัฒนธรรมนั่นแหละนะ นั่นนี่เมื่อได้รับการศึกษา ได้รับ ความรู้นะจากพระอาจารย์นะจากทางวัดไปกันเนี่ย นะ จิตใจก็ผูกพันอยู่กับทางวัดนี่แหละนะ นะ ดังนั้นนี่ นะเมื่อมีกิจการงานนะ นะครั้งหนึ่งคราวใดก็ตามทีเถอะก็จะได้พลังนะเด็กๆเหล่านี้แหละมาเป็นช่วยกัน นะมาช่วยทางวัดนะ นะ มีการจัด นะการเรียนรู้บ้างนะมีการจัดนะสถานที่ต่างๆนะเพื่อที่จะนะรองรับในการที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลกันของญาติโยมทั้งหลายกันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้นะ นะศูนย์การเรียนรู้ของ เด็กๆนะก็คือนะศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์นั่นแหละนะ นะเมื่อจบการศึกษาไปแล้วนะได้เข้าสู่ระดับนะ สูงๆแล้วก็ได้มากลับมาช่วยทางวัดนะกลับมาช่วยพระอาจารย์กัน นะช่วยพระอาจารย์ในการสอนหนังสือเด็กมั่งนะติวหนังสือเด็กมั่ง นะ ดังนั้นนี่นะเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะก็ ทำให้นะเกิดเป็นแหล่งเรียนรู้นะ ของเด็กๆทั้งหลายนะไม่เฉพาะนะโรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทองอย่างเดียวนะ แล้วก็นะมาจากหลายหลายสถานที่ด้วยกันนะ แล้วก็เป็นแหล่งการเรียนรู้ นะที่สำคัญนั่นแหละทางทางพระพุทธศาสนากัน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะทางนะทางด้านรัฐเองนั่นนะ นะเมื่อมีโครงการต่างโครงการนะต่างๆนั่นนะ ก็จะนะมอบหมายให้ทางนะศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะ เป็นผู้นะดำเนินการ จึงทำให้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้นะ นะของชุมชนกันนะ นะ นั้นแหล่งเรียนรู้ต่างๆนั่นนะก็ นะอาศัยนะเด็กๆนะจิตอาสาทั้งหลายเหล่านี้แหละนะ นะ นั่นนี่ก็เกี่ยวข้องกับนะ โครงการต่างๆหรือไม่ก็นะ หน่วยงานต่างๆนะ นะอย่างเช่นนะ ชมรมนะ นะอนุรักษ์ของบางเขนเนี่ยนะ ก็ได้อาศัยเด็กๆนะไปช่วย ทางชมรม แหล่งเรียนรู้ต่างๆนั่นนะก็ต้องอาศัยนะต้องอาศัย นะคนที่นะเสียสละนะเสียสละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆนะ จิตอาสานะของศูนย์ศึกษาศาสนาวันอาทิตย์เองนั่นนะเป็นผู้ที่นะเป็นผู้ที่มีความเสียสละเป็นอย่างมากนะ นะเพราะว่า นะวัดเองนั่นนะก็ไม่ใช่ว่านะจะมีงบประมาณอะไรมากมายนักนะ หรือไม่ก็นะทางนะรัฐเองนั่นนะให้งบประมาณมาก็นะ ก็ไม่เพียงพอละนะ เด็กๆก็ทำกันด้วยใจนะทำกันด้วยใจด้วยใจรักกัน รักในการที่จะนะ เสียสละตนเองนะเพื่อที่จะให้เกิดความสุขความสงบ นะ ให้เกิดมีขึ้นนะกับชุมชนนั่นนะ
วัดทางหลวงได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทางวัฒนธรรมขึ้น เพื่อจัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้ โบราณวัตถุ ภาพถ่ายชุมชนในอดีต และห้องการเรียนการสอนเด็กและเยาวชนในวันเสาร์อาทิตย์ สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และยังมีกลุ่มเครือข่ายเยาวชนต้นกล้าคนรุ่นใหม่ เป็นมัคคุเทศก์อาสาสมัคร ที่คอยดูแลและให้คำแนะนำ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนในชุมชนวัดทางหลวง และเครือข่ายชุมชนอื่น ๆ เพื่อสร้างอาชีพที่หลากหลาย และสร้างรายได้เพิ่มเติม นำมาสู่การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน